สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ โรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้มาอัปเดตในส่วนของงานผลิตนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ว่าตอนนี้งานผลิตเรานะครับ ก็เป็นตัวติดผานก็มีติดโรตารี่ก็มีนะครับสำหรับวันนี้ก็จัดส่งนะครับ ลูกค้า 3 ท่านนะครับ เมื่อวานผมโทรหาลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าไม่รับโทรศัพท์ แต่ลูกค้าตอนเช้าลูกค้าโทรมานะครับ แล้วก็ผมจะส่งสินค้าให้วันจันทร์ถึงวันอังคารนะครับสำหรับลูกค้าอยู่ที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ ถ้าผมส่งเมื่อวานเป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันเสาร์สินค้าก็จะถึงวันจันทร์ แต่ถ้าผมส่งวันจันทร์สินค้าถึงวันอังคารนะครับ ก็จะถึงวันถัดไปจากที่ผมไปส่งนะครับ เพราะว่า เมื่อวานจะจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่รับโทรศัพท์ผมก็เลยส่งให้วันจันทร์นะครับ สำหรับ 3 ตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่ผมจะส่งให้วันจันทร์ก็เป็นคุณแจ่มจันทร์นะครับ อยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้า M7040 นะครับ M7040 เนี่ยครับโครงผานเป็นของ คูโบต้านะครับแล้วก็ 2 ตัวนี้จะจัดส่งให้วันนี้นะครับ2ตัวนี้จะส่งให้วันนี้ ลูกค้าสั่งซื้อมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ตามคิวผลิตนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ตัวนี้คุณ สุตันนะครับ คุณสุตันอยู่ที่ ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวยันมานะครับ ตัวยันมา75 แรงนะครับ ก็เป็นสีตรงกับยันมานะครับนี่เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นคุณน้อยนะครับ คุณน้อยอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะครับโครงผานเป็นของตาช้างนะครับโครงผานตาช้างเป็น ใบ24 นิ้วนะครับ ไปถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนู่นที่เราพ่นสีให้เมื่อวานนะครับ ประกอบเสร็จพ่นสีก็จะจัดส่งวันนี้นะครับสำหรับตัวนู้นก็ไปจัดส่งที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะได้ไปส่งให้วันนี้ทีมงานช่างนะครับ ปกติวันอาทิตย์วันนี้เราหยุดนะครับ แต่ว่าวันนี้เราถือโอกาสไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องได้ดูกันว่า การติดตั้งคาดติดโรตารี่ติดยังไงนะครับสำหรับตัว RX 182F นะครับตัวนี้นะครับที่เราจะไปติดตั้งเป็น L4708 นะครับฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อดูรีวิว การติดตั้งการใช้งานในช่องในเพจนะครับ แล้วก็ถ้าใครดูผ่านทางช่องทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า UM ส.เจริญการช่างนะครับ ถ้าใครดูผ่านเพจ Facebook ก็กดคำว่าวิดีโอนะครับ จะเห็นวิดีโอการใช้งานยาวๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากถ้าเราเข้าไปดู บริเวณหน้าเพจมันจะเห็นเฉพาะวิดีโอที่เป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็อีก 3 ท่านนะครับ 3 ท่านที่สั่งซื้อเข้ามาก็เป็นคุณขานนะครับ อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ1ท่านนะครับ ที่ผมจะขึ้นงานต่อ สินค้าล็อตนี้นะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ เมื่อเช้านะครับ ตัวนี้ลูกค้ายังไม่ได้รถนะครับ จะได้รถประมาณวันที่ 11 นะครับ คุณสุพันธ์นะครับ ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเมื่อเช้าอยู่ที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตัวนี้สั่งคาดติดผาน 1 ตัว แล้วก็ติดโรตารี่ 1 ตัวนะครับ ก็เป็น L4018 ลูกค้าที่สั่งซื้อช่วงนี้จะได้คาดติดโรตารี่เนี่ยเราแถมปีกให้ทุกตัวนะครับ แถมปีกให้ทุกตัวไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ลูกค้ายังไม่ได้รับรถนะครับ ก็สั่งคาดไว้ก่อนเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งที่สั่งซื้อเข้ามาก็ เป็นคุณปีชานะครับ คุณปีชาอยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ตัวนี้เป็นรถไถอีสกิ 40 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นคาดติดโรตารี่นะครับ ลูกค้า ใช้รถอีสกิแต่ว่าโรตารี่นะครับเป็นของตาช้างนะครับ เป็นของ RX 165E เป็นของรถ 40 แรงนะครับ ก็คาดติดโรตารี่ ก็อยู่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะขึ้นงานให้ต่อล็อตนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ใครที่จะสั่งซื้อหรือสั่งผลิตสินค้านะครับ ไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมให้เครดิตก็คือลูกค้าแจ้งเป็นชื่อที่อยู่เฉยๆนะครับ สินค้าผลิตเสร็จแล้วนะครับ ถ้าโซนที่อยู่โซนนอกเหนือจากภาคอีสาน ผมก็จะจัดส่งขนส่งไปรษณีย์ไทย ลูกค้าก็รอรับของที่ไปรษณีย์นะครับ จ่ายเงินที่นั่นได้เลยนะครับ ถ้าอยู่โซนภาคอีสานนะครับ สินค้าถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายตังค์นะครับ ไม่ต้องโอนเงินมาก่อน ไม่ต้องห่วงว่า เออโอนตังมาแล้วจะได้ของไหมนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลย เพราะว่าผมไม่ได้เก็บตังค์ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมให้เครดิตทุกท่านนะครับ เพราะว่าที่สั่งเข้ามานะครับ ส่วน คนที่สั่งเข้ามาเนี่ยส่วนมากเนี่ยรับของหมดนะครับ รับของหมดนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะขึ้นคิวผลิตงานนะครับ ติดผานก็มีติดโรตารี่ก็มีก็ ฝากพี่น้องนะครับ ที่จะสั่งซื้อโทรสอบถามคิวผลิตได้ 0887478136 โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับ